Get out of the way. Hit the mark.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
โอ้โห ความพริ้วนี่มันอะไรกัน
Enemy has the ultimate. Shut down.
<laughs> โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับต้อนรับเข้าสู่ผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับครับวันนี้ดอยก็จะมาแนะนำ Hayate สาย Daze กันนะครับ เป็น meta ที่ส่งตรงมาจาก เอช โอ เค เลยนะครับก็สายนี้เริ่มได้รับความนิยมมากขึ้นนะครับ แล้วดอยก็มองว่าตัวของ Daze เนี่ยมันคอมโบได้ดีมากๆนะกับตัวของคุณไอบิสนะทำให้เราเนี่ยสามารถแบบคอมโบพลิก fight ได้หลาย fight ได้เลยจากการกดท่านี้คอมโบกันเนาะโดยวิธีการทำเนี่ยก็จะเป็นการที่เราเนี่ยกะจังหวะที่อีกฝั่งเริ่มใช้ skill หมดแล้วหรือใช้ stun หมดแล้วเนี่ยโดยการ dash คุณไอบิสเข้าไปแล้วก็กด Daze ซ้ำคือคอมโบมันแรงมากนะแรงมากคือแบบบางทีไม่ต้องปาโดนตั้งแต่สักครั้งนะก็ตายได้เลยนะอย่างคาเฟ่เลือดอย่างเงี้ยแป๊บเดียวนะแบบเนี้ย นะ ก็เกือบตายแล้วอันนี้ดอย dash ให้เขาไม่ตายคือมันมันแรงมากครับคอมโบนี้คือแรงแรงแบบแรงมากๆแล้วคือแบบใช้เวลา setting น้อยมากๆนะครับคือปกติเนี่ย Hayate เนี่ยจะฆ่าคนได้เนี่ยจะเป็นต้องปาหนึ่งให้โดนหลายๆจังหวะแล้วค่อยลำตามเข้าไปถูกปะแต่คุณไอบิดอันเนี้ยมันจะง่ายหน่อยนะเพราะมัน Daze แล้วมันลดเกราะด้วยนะครับมันลดเกราะเป็น เอ แอล อี ด้วยมันก็จะเป็นแบบปึ้งแล้วตันตามเข้าไปเกือบตายแล้วอันนี้ดอยฆ่าไว้ก่อนคอมโบมันแรงมากนะครับก็คือเจอได้หลายตัวมากๆเลยสำหรับคอมโบนี้นะครับใช้ละลายแท้งก็ได้ใช้ฆ่า assassin ก็ได้เนาะเนื่องจากจังหวะที่เข้าไปเนี่ยช่วงแวบแรกเนี่ยส่วนใหญ่คนจะยัง react กับคุณไอบิดเราไม่ทันเนาะค่อยกด Daze ที่หลังเนาะมันก็จะได้นะครับประมาณนี้จังหวะที่แนะนำนะประมาณครึ่งวินะหลังจากเข้าไปให้กด Daze ทันทีนะแล้วก็ถ้าเกิดจังหวะอีกฝั่งเริ่มออกจาก ulti เนี่ยก็ dash แล้วก็ปาซ้ำก็ได้คอมโบที่เราแนะนำจะเป็นอย่างนี้นะครับก็คือสมมติเข้าระยะไกลก็ได้ dash ulti นะปั่น นาคอแล้วก็เดินลูดไปอะไรอย่างนี้นะก็ส่วนใหญ่ก็ตายหมดแล้วครับท่านี้คือแบบเข้ากลางวงนะถ้าเกิดเขาไม่มี ซี ซี ขัดนะบอกเลยว่าใครก็ไม่รอดนะท่านี้นะครับนะครับไปรับชมกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะสำหรับ Hayate Daze ใน meta นี้นะครับไปรับชมกันเลย
Hit the mark. The weak band together to be strong. Get out of the way.
แดตันพื้นไม่โดนด้วยนะเมื่อกี้ โดนกันมาตั้งนาน ผมโดดไปตีคิรู้เรื่อง โลมเป็นแกร็กแต่แกร็กไม่โผล่
To live again or to die.
อาอยู่นู่น
There is no other option.
ป่าไม่โผล่ฮะ
Get out of the way.
You have defeated an enemy.
โหมดนี้ไว้เก็บเม็ดส้มใช่ไหมใช่ครับถ้าพูดอย่างนั้นก็ใช่เพราะว่าถ้าไม่ทำก็ไม่มีทางเม็ดส้มครับถ้าเราไม่ทำคนอื่นก็ทำครับเราก็จะไม่เม็ดส้มครับเพราะคนอื่นเขาทำกันหมด คือถามว่ามันใช่โหมดเก็บเม็ดส้มไหมตั้งแต่แรกก็ไม่ใช่แต่พอเล่นไปเล่นมาแม่งกลายเป็นโหมดนั้นแหละ
An enemy has been defeated. Ultimate. Double kill. An enemy has been defeated.
วาร์ปเล่นทำไมเนี่ย สี่คิวแล้ว เราก็เล่น carry เก่งกันนี่นะไม่ใช่ไม่ใช่ rank กับกอเรียตเล่นได้อยู่ จริงๆ carry เป็นตำแหน่งที่น้อยรู้สึกว่ามัน มันเล่นง่ายดีนะมันแบบฟาร์มรอเกิดพอเกิดแล้วก็บู๊เลยอะไรเงี้ย แต่แค่แบบไม่ค่อยชอบเชิงเวลาโดนกระทืบอะไร ไหวยังคาเฟ่ของเท้าเกาะ มีนั่นมาด้วย
An ally has been defeated.
The weak band together to be strong.
สองพันห้าเลยวะตอนนี้ถ้ามีตันนี่ปั่นแห้งเทียวตายเลยมั้งเนี่ย แจ็คอยู่เอลขวา เจอ เจอคาเฟ่นี้เล่นได้เลยนะ มาไหมไม่มา
Death is closer to those who ask for more help.
แนวป้องกันศัตรูหายไป กำลังถูกซ่อน Enemy has been defeated.
ปั่นแห้ง
Your team has destroyed a tower. ระวังพุ่มบัฟแดงระวังพุ่ม skill ของเราถูกโจมตี
Get out of the way! Hit the mark!
Bloodbath.
None.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
โอ้โห ความพริ้วนี่มันอะไรกัน
Has been defeated.
แบบตึงจัดอะแบบตึงจัดตอนนี้ ผมแบบยืดเลยยืดเลย แต่เปต้าตัวนี้เขาทำเป็นอยู่ เป็นเมนเปต้าโดยเฉลี่ยนั่นไม่รู้ที่แก้แบนแก้แบนแบนทุกตา มันก็ ก็ก็แต่แก้ไม่เป็นก็ก็แบนแบนก็ดีครับมันอันตรายเหมือนกัน ปล่อยมัน snowball ก็เรื่องใหญ่ครับ
Ultimate.
Get out of the way.
Your team has
ว้าหมัดมันถึงตูดแล้วพอดีเลย
Hit the mark. The weak band together to be strong. Who dares to face a god?
ช่วยด้วย ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Double kill.
รวมตัว
To live again, or to die.
Nice assist.
Other option.
Your team has destroyed a tower.
Hit the mark. Get out of the way.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Compassion is reserved for the strong.
An enemy has been defeated.
Who dares to face a god?
An ally has been defeated.
รวมตัว Slayer has been defeated.
อืมเดี๋ยวออกตีเร็วสักล็อตหนึ่งทิ้งไว้แล้วกัน
Your team has destroyed a tower. Enemy ultimate. Shut down.
Sing, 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 sing. The game, sing, sing.
<laughs> มีธนูตีไกลเหรอแม่สาวน้อยรู้จักนวัตกรรมมั้ย เดซึ ปุ่มเดียวจบปุ่มเดียวเขาแบบเมื่อกี้ก็ว่าไม่ยิงถึงว่าอ๋อธนูตีไกล มีธนูตีไกลละห้าเลยนะ ผมเลยจัดให้แบบของแท้นี่เซอร์ไพรส์ของจริง
โจมตี Dark Slayer
Don't Soda with me.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ไม่ทันต้องเปลี่ยนไวกว่านี้หน่อย
Get out of the way.
Dark Slayer ออกมาแล้ว
Your team has destroyed a tower.
รวมตัว
Onslaught. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
An ally has been defeated.
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
Team has destroyed a tower.
super creep ถูกส่งออกไป
Enemy has been defeated.
โจมตี
เป็นโอ้
Double kill.
อื้อหือ อันนี้คือรัว ไหลแบบรัว เล่นไฮเตะแม่งเพลินนะจริงตัวแม่งแบบ อืมอืมมีช็อตให้เล่นเยอะเหลือเกิน ถ้าไม่นับว่า ไม่ใช่ main carry นี่เก็บเม็ดไฮเตะมาเป็นไฮเตะเม็ดร่วม อะไรเงี้ย เนี่ย ราศีผมเอเลสได้ปะ ครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการแนะนำไฮยาเตะ Daze ในวันนี้นะครับ ก็สำหรับไฮยาเตะ Daze ดอยมองว่ามันเป็นคอมโบที่โหดมากๆอยู่แล้วนะครับ ปกติเนี่ยมันยังไม่ค่อยน่าเล่นพอ Daze เมื่อก่อนมันยัง stun ไม่เยอะแต่ตอนนี้ Daze มัน stun ได้แบบเป็นวิเลยนะทำให้ตัวของไฮเตะเนี่ยเล่นง่ายขึ้นมากนะดอยมองว่าในหลายจังหวะเนี่ยมันแบบ solo queue แบบ carry ฝั่งได้ง่ายมากนะมีข้อเสียตรงที่เสีย flicker ไปก็จริงแต่ว่าในจังหวะที่มันเข้าไปปั่นแล้ว Daze เนี่ยมันพลิก fight ได้เยอะนะครับดอยใช้หลายครั้งแล้วแบบหลาย ๆ ตัวเจอบางทีก็ช็อกนะแบบพวก assassin ที่คิดว่าเราไม่มี stun เงี้ยเจอเราปั่นแล้วก็ stun สวนไปบางทีล้มกันเป็นว่าเล่นนะคือเป็นแล้วมันเป็นช็อตพลิก fight ได้ดีมากๆเลยสำหรับไฮเตะสำหรับ Daze เนาะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวนะครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนที่คลิปอะไรต่อนั้นก็ฝากตามนะครับนี่ก็แค่นี้ละครับ สวัสดีครับแล้วเจอกัน